ดื้อมากแหกปากตลอดครับ ล่ามก็ร้อง เข้ากรงก็ร้อง ปล่อยก็กัด ฟัดนู่นฟัดนี่ ขุดแทะ เลยจับเบิร์นกำลังงานทิ้งซะ ให้เดินนี้ครับ ดูที่ว่ามันเหนื่อยแล้วมันจะหลับไหมตอนนี้ เพราะมันไม่ทำอะไรเลยนะ ปล่อยก็กวนตัวนู้นตัวนี้ คาบรองเท้าวิ่งไปวิ่งมาทั้งวัน มันพลังงานมันเหลือเยอะจริงๆนะครับ นะ เอาเข้ากรงก็ร้อง เออ ล่ามก็ร้องก็ดิ้นกระโจนไปจนมา ผมก็เลยเอาขึ้นเครื่องวิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยี่สิบนาทีละ ดูที่มันจะหลับไหม นะ ไม่งั้น ควบคุมลำบากนะ เลี้ยงพิทบูนี่ถ้าเกิดมันขังไม่ได้ ล่ามไม่ได้นี่ตายเลยนะครับ นะ เราจะไปไหนมาไหนเนี่ยมันอันตรายมาก งั้น หมาผมต้องล่ามได้ขังได้ ตอนนี้ ในเมื่อมันร้องเราเอาใหม่ เปลี่ยนใหม่ นะ ให้มันเดินให้มันเหนื่อย ผมเข้ากรงมันจะได้นอนหลับ ที่มันยังวิ่งมันยังดื้อเพราะพลังงานมันยังเหลือ ไฮเปอร์ พวกนี้ไฮเปอร์มากครับ นะ เราต้องฝึกครับ หมาต้อง ต้องอยู่ในกรงได้ ต้องล่ามได้ครับ อันนี้ผม ถือว่าเป็นหลักของความปลอดภัยนะ ถ้าเลี้ยงพิทบูแล้ว เราต้องปล่อยตลอดเวลาเนี่ย มันเวลาเราไม่อยู่บ้านเนี่ย ไม่รู้มันจะหลุดไปขย่ำชาวบ้านเขาเมื่อไหร่ เราก็ต้อง ฝึกให้เขาสามารถมีวินัยนะครับ อยู่ในกรงได้ แล้วก็ล่ามได้นะครับ นะ ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ